สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้แอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับจอมปลวกนางพญาหงส์ขาวนะครับเนาะจอมปลวกนางพญาหงส์ขาวเพิ่นก็ให้ตัวเลขโชคลาภนะครับมาหลายปีเนาะครับเนาะแอดมินกับเพิ่งไปเจอครั้งแรกนะครับเนาะกับมีพออุดมนะครับเพิ่นว่าเพิ่นเคยได้โชคลาภจากจอมปลวกนางพญาหงส์ขาวนะครับในงวดวันที่1มิถุนายน 2565นะครับ นางพญาหงส์ขาวเพิ่นจะเขียนให้เลขตัวใดเนาะครับเนาะก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังน้กันเด้อครับ เด้อไปเบิ่งตัวเลขน้กันเด้อครับ เด้อครับท่านผู้ชม ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคไม่เด้อครับ เด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำในเด้อครับ เด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าหรอครับ ครับท่านผู้ชม ไปติดตามรับชมรับฟังน้ำกันเด้อครับ เด้อไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ
บอกเพิ่นแน่พ่อว่าลูกขอลูกเอ่อมาขออนุญาตถ่ายทำหน่อย
รางวัลที่หนึ่งบ่ เอออันที่ตังเพิ่นก็มาขออนุญาตถ่ายทำจากทางท่านแม่พญาหงส์ขาวเนาะ
ครับ
คันมันเป็นจั่งใดก็จะให้
ใจติดขัดเนาะครับเนาะ
ขัดให้ติดขัดติดคาให้เฮ็ดออกไปให้พวก FC เพิ่นได้เบิ่งได้เห็นแต่สิมีปิดมีบังให้ออกไปใส่สายตาคนให้คนเห็นจะแจ้งเลขที่กันขอให้ออกมาตรงๆบ่อยากให้กลับให้นี่ละให้ตรงๆเลยเนาะ
เอาตรงๆเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
ให้ตรงๆโลด
คุณพ่อขอตรงๆเลยแมันบ่ค่ะ
ขอตรงๆโลด
ปกติเคยเข้าตรงๆบ่พ่อ
ตรงๆเด้พ่อแต่ว่าพ่อได้ตอน
ครับ
เก่านั้นบ่หนีไปไสแต่ว่าเปลี่ยนตั้งแต่เลขน่ะ
เคยได้ก็คือได้ตรงๆ
อ๋อ
ถ้าได้ตรงๆบ่บ่ได้กลับเลยเดะ
ค่ะพ่อ
ถ้าแต่
อืม
ถ้าแต่ปีนั้นมันต่อไป
ค่ะ
นี่แต่แต่เพิ่นเป็นจั่งซี้เป็นจั่งซี้เลยเดะ
ค่ะ
อ่ะซอยกันเบิ่งเด้อครับ เด้อผู้ใดเขามารับชม
อืม บัดนี้ก็
ครับ
เบิ่งเบิ่งตั่ว
พอเอาน้ำให้มันกินน้ำเนี่ยครับเนี่ย
อืม
เอากินน้ำซะเด้อนางพญาหงส์ขาว
ลูกเต้าก็
พญาหงส์ขาวน้ำแดงก็
ครับ
มาขออนุญาตถ่ายถ้ำนะคะ
มี
เธอเปลี่ยนแนวทางโชคลาภมาฝากแฟนคลับแฟนช่อง
เตรียมคำหมากคำทู่เนาะครับเนาะ
อันสิ่งที่มองบ่เห็นนี่พี่
คำหมาก
พ่อก็
น้องเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
พ่อก็บ่ใครอั่นได้เว้าหลายเดะมาหาเพิ่นก็ได้
ครับ
บ่พ่อ
เว้าน้อยๆก็
ครับ
เพราะว่า
เออ
บางทีเราเว้าหลายก็อาจสิรบกวนเพิ่น
รบกวนเพิ่น เนาะ
อืมครับ
เราก็ขอส่ำเราอยากได้เท่านั้นล่ะ
เฮาอย่าเว้าหลายเนาะรบกวนเพิ่นเนาะมื้อนี้เฮามาขอขมากับขอโชคแค่นั้นเนาะพ่อเนาะ
แม่น ครับ
นะคะ เอาเป็นว่าพี่น้องแอดกับซี่ซองให้เบิ่งกันเพิ่นพี่น้องเห็นตัวใดก็ให้คอมเมนต์มาก็แล้วกันนะคะ พี่น้องนะคะ
แต่ว่าอั่นคันเลขอั่นสี่หกนี่
ค่ะ
สี่หก
เห็นสี่หกบ่ครับ
สี่หกกับหนึ่งหกนี่เพราะว่าตัวเก่า
สี่หกกับหนึ่งหก
แม่นแต่ว่าก็หนึ่งกับสี่ใส่กันเนี่ยเดะ
ครับ
คุณพ่อเห็นสี่หกหรือว่าหนึ่งหก
นั่นล่ะมันมันอาจบางทีมันสิเป็นหนึ่งสี่จั่งซี้แหม
ครับ
อืม
หรือ
ที่เห็นตอนนี้บ่ครับ
หรือสิเอาอั่นใส่กันสามตัวเลยก็ได้
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่งสิบ่ครับ
เออ หรือหกหนึ่งสี่
ป้าดเด็ก
ครับ
สี่หนึ่งหกไปจั่งซี้แหม
เลขเจ๊ต่างจุดถูกเมื่อเช้านี้ตัวนี้ ได้สามตัวนี้เลยตัวพ่อ
บ่
แมน
นั่นแหละ
ค่ะ
ตามมันเข้ากัน
อ๋อ
ยอด
คือเราเห็นนั่นเพราะตอนนี้พอเห็นเป็นตัวใดค่ะ
ตัวเก่านะเพราะว่าตัวเก่าน่ะแต่ว่าคันคันคันจับใส่กันเลยคันเที่ยคันเที่ยเราจับมันนั่นหนึ่งหกจั่งซี้คันเที่ยมันเป็นอั่นหกหนึ่งหรืออั่นจั่งสี่มานำสิมันเราเราจับใส่กันมันก็ถูกโต๊ดอยู่เดะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันมานำกัน
แต่ว่าสามตัวนี่พ่อจับตัวใด
พ่ออยากให้จับเอาหกหนึ่งสี่
หกหนึ่งสี่สี่หนึ่งหกกลับไปกลับมาบ่พ่อ
สี่หนึ่งหก เออ สามตัว
ค่ะ
กับกับคันบ่อยากกันซื้อหลายก็คือโต๊ดไปเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาเอาหกหนึ่งสี่จั่งซี้
ครับ คูณเลยเนาะครับเนาะ
เออคูณไปเลยก็ได้
ค่ะ
ซอยกันเบิ่งเด้อครับเด้อ
เพราะว่ามันมันบ่อั่นหนีดอกตัวนั้นมันเห็นเก่าอยู่
เห็นเก่าหนึ่ง
เดี๋ยวมันเอาเพิ่นเลขที่ตอนนั้นพ่อเนาะ
ได้พ่อ
มันมันอยู่วางนี่เด้มัน
อืม
โอ้อยู่ข้างล่าง
เก้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณบ่ครับ
เออเก้าสิบ่ไปไสบัดนี้
ใช้พอสีใหม่นะให้ลูกเบิ่งนำแน่
นี่มันสิอยู่วางวางจั่งซี้แหละตอนพ่อมาเอา
อ๋อหมองนี่บ่
แม่น
ส่วนมากพ่อนี่สิได้อยู่หมองต่ำๆ
ได้ได้หม้องเดียวพ่อบ่ไปหาเบิ่งไกลนำหมู่เดะ
อ๋อพ่อจะได้หมองเดียว
ครับ
ได้หม้องเดียว
อ่ะพี่น้อง
มันเห็นเป็นตัวใดครับหมองหัน
มื้อนี้บ่
ครับ
แต่ว่ามันผิดกับตัวอยู่นั่นเดะมันเป็นสี่สามเดะ
เป็นสี่สามบ่ครับ
แม่น
พ่อเห็นสี่สามบ่
อ๋อ
แม่น แต่ว่าตัวนั้นอาจสิเป็นบนก็ได้
ครับ
แต่ว่าตัวนี้พ่อเห็นสี่สาม
หมองนี่คือหมองเคยเห็น
เบิ่งสิ แม่น
เคยได้
ใช้ได้
เห็นเป็นสี่สามบ่คะตอนนี้
เห็นเป็นสี่สามเดะ
อ๋อ
มันพ่อพ่อเบิ่งหลายเที่ยเดะบ่เห็นเดะหาแต่เห็นนี่เห็น
เมื่อวานเห็นบ่
บ่เมื่อวานนี้ก็บ่เห็นเดะ
ค่ะ
นี่มื้อนี้สี่สามเห็น
อ๋อ เห็นสี่สามเลยบ่ครับ
สี่สาม
ค่ะ
ถ้า ถ้ามันคือปีนั้นติมันพ่อบ่ได้เบิ่งหม้องอื่นเลยบาดก็เที่ยเพิ่นให้พ่อบ่มา
ค่ะ
พ่อบ่มาปีสองปีเดะ
ครับ ครับ
อืม
หักแต่มาหว่างก่อนนั้นกับอั่นมาพร้อมอั่นซุมลูกน่ะ
ครับ
นี่มองมองนี่เลยนี่
ค่ะ เห็นเป็นสี่สามคือหมองนี่บ่พ่อ
สี่สาม
อืม
แต่ว่าคันตัวนี้มันเป็นสี่สองเลย
อ๋อ อันนี้สี่สอง
นี่สี่นี่สอง
ค่ะ
ตัวนี้สี่สามนี่
ค่ะท่านผู้ชม
คันที่ทราบว่าหกตัวไปแล้วพี่
ครับ
ค่ะ
สาม
ไล่หกตัวเป็นตัวยังไงครับ
สาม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 แล้วก็หนึ่งสามสามหนึ่งนี่เก้า
อืม
หนึ่งเก้าสามสามหนึ่งเก้า
บ่ เก้าเก้าสามสามแล้วก็หนึ่งสี่สามพุ่นล่ะ
หนึ่งสี่สาม
นั่นเก้าสามสามหนึ่งสี่สาม
เก้าสามสามหนึ่งสี่สามนะครับเนาะ
ว้าได้หกตัวคุณพ่อ
มองนี้เด้นี่
ครับ
มันสิเรียงกันไปเลยนะ
เก้าสามสาม
เก้าสามสามหนึ่งสี่สาม
เออ
หนึ่ง
แต่ว่าตัวนี้มันสี่สองน่ะ
ครับ
เก้าสามสามหนึ่งสี่สามบ่พ่อ
แม่น
เก้าสามสามหนึ่งสี่สามกับบริเวณนี้นะคะ ที่แอดมินไทยให้พ่อว่าเคยได้จากหมองนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าสี่สามนี่แหล้วมันชัดเลยล่ะ
ฮะ
สี่สามนี่ชัดได้บ่ครับ
สี่สาม เออ
แม่นบ่พ่อ
ถ้าเก่าพ่อกันบ่ใส่แว่นพ่อบ่เห็นซ้ำเดะ
ค่ะ
แต่มื้อนี้มันคือเด่นขึ้นแท้
อ๋อ ครับ โอ้
แสดงว่าเพิ่นสิให้โค้งสุดท้ายบ่
ก็บ่แน่แต่เก่าพ่อนี่มามื้อมื้อจั่งซี้เดะ
ครับ
ก่อนเลขสิออกแสดงว่าเขามาถึกมือบ่นี่
ก่อนเลขสิออกมื้อหนึ่ง เอาแต่ว่าพ่อยังว่าเอามาวันที่สามเอ็ดแล้วกันมา
ครับครับอ๋อครับ
อ๋อ ค่ะคุณพ่อ
ถ้ามันเข้ามันสิจั่งบุญเนาะเนาะถ้าเที่ยเพิ่นถือกันถ้าตา
ค่ะ
เดี๋ยวผมยันลืมเพราะว่าปากกามันเจอไปก่อน
ถือกัน นี่นะสี่สามนี่
เห็นหมองนี่นะพ่อเนาะหมองที่เคยได้เนาะค่ะเนาะ
แม่นสี่สามสี่สองนี่ล่ะ
ค่ะ
เอาเอาไว้แน่สี่สองก็ได้
สี่สามหรือสี่สองนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ตอนปีนั้นที่อั่นมันก็บังเอิญอีหลีเดะปีหกหนึ่งพ่อเบิ่งแล้ว
จะได้ก็พอ
พ่อเบิ่งแล้วปีหกหนึ่งพ่อลืมว่าปีหกสามปีหกหนึ่งล่ะ
อ๋อปีหกหนึ่งค่ะ
มันสิมันสิออกกันสามเก้าสามเก้าก็เห็นสามเก้าเลยเดะ
ค่ะ
บาดนี้พ่อมาเบิ่งอีกงวดรุ่นสามบ่มีเลยแหม
อื
สามออกหนีเบิดมีแต่สองแหมกับเก้าแหม
ม ค่ะ ค่ะ
บาดนี้ก็ซื้ออีกพอถูกเจอสามเก้านั่นถูกร้อยหนึ่งบ่ได้เสียคักมันบ่ล่ะ
ค่ะ
บาดนี้ปีสองเก้าเอ้อมาออกกันงวดรุ่นสองเก้าพ่อซื้อสองร้อย
ค่ะ
บาดนี้
ขยับขึ้นมาอีก
งวดที่สามงวดที่สามนี่โทรบอกลูกบอกคนรอบข้างซื้อมั่นใจ
มั่นใจ
ซื้อเลยว่าหาเก้าเลยหาเก้าตัวเดียวว่าซั่นโอ้ยบัดมันออกมาออกข้างบนได้เบิ่งรถปีหกกัน
ค่ะ ค่ะ
ปีหกหนึ่งพุ่นล่ะ
ค่ะ
มันสิออกช่วงหลังปีใหม่ขึ้นมาจักหน่อย
ค่ะ
โอ้พ่อก็ซื้อบ่เคยซื้อเลขหลายเที่ยเนาะซื้อหกร้อยเลยมื้อนั้นซื้อตัวเดียวเลย
ค่ะ อื ม
ซื้อหกร้อยตัวเดียว
มั่นใจเลยนะพอเนาะ
ซื้อหกร้อยตัวเดียว
มั่นใจกับใส่เลยเนาะครับเนาะ
ซื้อตัวเดียวหกร้อยบ่ธรรมดาได้อพ่อต้องใจใหญ่ขนาดไหนต้องมั่นใจขนาดไหนเนาะพ่อเนาะเฮาจังสิซื้อเนาะค่ะเนาะ
มั่นใจเลย แม่น ตามธรรมดานั่นพ่อก็มีมีอั่นนั่นอยู่เดะมีอั่น
ค่ะ มี
มี
นี่เส้นเหรอครับ
เส้น
วาสนาอยู่ช่วงช่วงระยะเดือนเจ้าของเกิดแหม
ครับอ๋อ ครับ
อ๋อเป็นจั่งใดพ่อ
มันผ่านมันอยากผ่านมาแล้วเดี๋ยวนี้ เดือนเมษาพ่อสิถูกเลยถูกเลข
อ๋อ โชคลาภวาสนาของอีพ่อนี่คือเดือนเกิด
แต่ว่าแต่ว่าอั่นคันหลังจากนั้นมาก็ถูกห่างๆนิดๆหน่อยๆไป
ค่ะ
แต่ว่าช่วงช่วงเดือนเมษานี่จากวันที่เกิดวันที่สามเนาะมันสิถูกหลายกับกับเดือนสี่ก่อนเมษาจักหน่อย
ค่ะ ค่ะ
มันสิถูกดี สังเกตเบิ่งปานนั้นเดะพ่อว่ามันธรรมดา
ครับอืม
ซื้อเลข
อืมค่ะท่าน
ไว้คันว่าว่าเพิ่นลอตเตอรี่นั่นติอืมแม่อยู่เรือนจนเลา พาไปติด
ติดฝาลงสีบ่ครับ
เต็มเบิดเลย
เอาลอตเตอรี่บ่พ่อพ่อก็เสี่ยงโชคหลายเนาะแม่บ้านบอกเพิ่นสีขาวนะ
โอ้ ย เสี่ยงโชคหลายมันก็ อั่นแม่น เพราะว่ายามยามมันเฮ็ดงานจั่งซั้นเลาก็สีตา
สีขาวทาบ่
ครับ
พวกคุณแม่เราก็คักเนาะสีขาวทาให้พ่อนะคะท่านมองเห็น
คุณแม่แล้วบอกผมไป
ลูกลูกสาวก็ไปอยู่เรือนแต่เขาเดะอือ
ค่ะ
ครับ
อยู่แต่ทางขึ้นมันประตูโขงพู้น
พ่อมองนี่ได้พ่อเห็นเป็นตัวอะไรที่มองท่าแป้งนั่นไหม
หม้องทาแป้งบ่
จ้าเอาเบิ่งกันเลย
หม้องทาแป้งผู้เขาเคยได้เนาะเขาก็สิทาอยู่หั้นพ่อบ่เห็นเป็นเลขปานใดเดะ
ค่ะ
ผมเห็นสองหา
แม่นบอก
อืม
ครับ
โอ้ยเจต่างจะได้ก็เห็นแปดหา
เป็นแปดห้าบ่
แม่นนะ
แปดหาสองหา
อืม แต่ว่าพ่อบ่เห็นเดะเห็นก็มีแต่รอยแตกนี่เนาะรอยแตกใหญ่แต่ว่ารอยแตกจั่งซี้ก็
เห็น ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเลขได้เดะ ตามโชค
ครับ ซอยกันเบิงเนาะครับเนาะ
แม่น
พอเห็นหกตัวตัวใดก็ครับเนี่ยเก้าสามสาม
เออ เก้าสามสามเก้าสามสามแล้วก็หนึ่งสี่สามแล้วพ่อมึง
เก้าสามสามหนึ่งสี่สามนะครับเนาะ
ครับ
มองที่คนเอ่อคุณพ่อเคยถือเห็นเก้าสามสามหนึ่งสี่สามเนาะพ่อ
ครับ
เก้าสามสามหนึ่งสี่สามค่ะท่านผู้ชม
โอ้คนบอกหกตัวเลยตัวนี้ เก้าสามสามหนึ่งสี่สาม
แต่เบิ่งได้คันสมมุติว่ามันออกมันมีสามจั่งซั้นพ่อสิมาเบิ่งงวดหลัง
หืม
สิมาเบิ่งมันมันสิหนีบ่
เนาะ
ครับ
แต่ว่าหนูมั่นใจว่าแปดหาได้เลย
เจตังเห็นแปดหารบ่
เห็นแปดหาค่ะ แต่เมื่อแรกเลย
ครับ
เมื่อนี้ก็เอาแปดหาแล้วมื่อนี้โค้งสุดท้ายแอด
แต่ว่า
เจตังเห็นแปดหานะครับเนาะ
มิน ฟันธงแปดหาค่ะ
คุณพ่อเห็นหกตัวคุณเด้อคุณพ่อนะเก้าสามสามหนึ่งสี่สาม
มัน มันก็บ่แน่ดอก
ครับ
เห็นมันลายมันคือเลขเนาะ
ครับ
ค่ะ
ลายมันคือเลขก็เลยตีไปซื่อ
เก้าสามสามหนึ่งสี่สามเจตัง
แปดหา
แปดห้านะครับ
พ่อพ่อเคยไปซื้อลอตเตอรี่ตัวหนึ่งปีนั้นซื้อที่ไปซื้อ 43ไปซื้อร้านในทิพย์ศักดาที่เขาเลาอั่นขายแก๊สไหม
ค่ะ ค่ะ
อยู่หม้องอั่นหลังตลาดซอยหลังตลาดไหม
จะเห็นอยู่
ซอยรัศมี
ค่ะ
บัดนี้พ่อไปนั่งอยู่ร้านหมอดมคันแม่นไปซื้อเลยที่พ่อถูกรางวัลที่สองงวดนั้น
ครับ
บอก
บัดนี้ไปพอดีย่างไปเจ้เลาว่าเจ้มี43บ่เลขท้าย
ครับ
เลาว่ามีว่าซั้นบัดนี้ไปเอาก็โอ้มีมีคนหนึ่งใส่เสื้อผ้าขาดเลาว่า
ครับ
คือกันกับคนอยู่ในป่าเลาว่า
ครับไม่ไม่หยิบเอา
มาเอาไปก่อนแล้วเออมาเอาไปก่อนแล้วว่าซั้นบัดนี้เหลือแต่3
ค่ะ
4 ว่าซั้น
แสดง แสดงว่าเฮาบุญยังบ่ถึงเนาะ
อ๋อ
โอ้พ่อว่า
ตอนนั้นเนาะ ครับ
ต้องแม่นผีเลย
ครับ
เพราะว่าก็บ่เห็นมาอีกจักเที่ยแล้วว่า
พ่อได้เลขมาแต่ไส
พ่อฝันตอนนั้นพ่อฝันพ่อจำได้
ครับ
ว่า
ฝันฝันว่ามีคนมาบอกล่ะให้ซื้อเลข43แต่ว่าพ่อบ่ออกไปซื้อ
อืม ค่ะ ก็เลยไปซื้อ
เพราะว่าตอนนั้นพ่อก็เลี้ยงหมูหลายเนาะ
ครับ
ก็ออกไปไปไปนั่งอยู่ร้านหมอ ไปสั่งอะอันหัวอาหารอยู่
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยนั่งคราวหนึ่งก็เลยมาคันแม่นพ่อมาซื้อเลยสิทัน
อืม
บัดนี้ถามเจ้เลาว่าพอดีออกไปซื้อตรวจใบตรวจ
ครับ
เลาว่าเจ้าถูกเลขเด้ว่าซั้นว่า
ครับ
แม่นบ่เจ้ดอก ดีใจแล้วพ่อ
ค่ะ
ครับ
ถูกรางวัลที่สองพะนะ
บอก
บาดไปเบิ่ง
ว่าท่านได้ตรวจเลยแมันบ่นี่เขาบอก
บ่ได้ตรวจเลาบอกเลยเพราะว่าเลาจำได้เคยซื้อนะ
ค่ะ
บัดนี้ โอ้บ่แม่นเจ้าเนาะว่าซั้น
นี่
เลาว่าบ่แม่นเจ้าเนาะผู้ที่อั่นใส่เสื้อผ้าขาดที่บ่พร้อมเลาว่า
ค่ะ ค่ะ
คือคนอยู่ในป่าเลาว่า
ค่ะ
มาซื้อก่อนว่าซั้น
อื
พ่อก็ได้ 3 4บาท
ม ค่ะ
แต่ว่าตัวหน้ามันถือกันเบิด
อืม
มันสิไปกลับกันอยู่43 34นี่แหม
ค่ะ
โอ้ยสองใบเนาะตอนนั้นมันเป็นเลขกัน
อืม
มันเป็นเลขคู่กันเนาะ
ค่ะ
มันเป็นเลขใบคู่สองใบ
แต่พอเชื่อว่าผีมาเอาก่อนเนาะ
ผีพ่อว่าผีเลย
ครับ
ดวงพ่อมันมันบ่ได้
ยังบ่ถึงเนาะครับเนาะ
บ่ถึงใหญ่ปานนั้นนะ
ยังบ่ถึงรางวัลใหญ่
มันถึงรางวัลใหญ่ปานนั้น
ครับ
แสดงว่าพ่อก็มีเส้นอยู่แต่ว่าดวงยังบ่ฮอดพี่น้อง
มันมีตัวพ่อ
ค่ะ
พ่อของพ่อเป็นหมอธรรมนี่
เอาบ่พอ
โอ
เป็น้หมอธรรมแล้วเรามีเราก็เมียหลายเมียหลายคน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทำแปด
ค่ะ
เมียห้าหกคนเนาะ
ค่ะ
สมัยนั้นแต่ว่าบัดนี้
อืม
เราพาไปนั่งเอาเลขเอาหยังดู
ค่ะ
มันพ่อก็เลยมีเส้นอยู่เดะ
อ๋อแสดง
เว้าพื้นเรื่องเลข
อ๋อแต่ก่อนอันพ่อก็ได้ไปนำเวลาพ่อเพิ่นไปเอาเลข
ไป แต่ไปพ่อบ้าพ่อหยังที่พ่อก็ไปนำเพิ่นเดะแต่น้อยๆ
ค่ะ ค่ะ
สิติดเป็นคนติดพ่อ
อ๋อ
แล้วก็คันไปบ้านจั่งซี้เขาก็ว่าคือพ่อ
ค่ะ
พ่อพ่ออั่นอั่นทำบุญเขาเอิ้นคือเลา
อืม พ่อได้วิชามานำบ่ค่ะ
แต่ว่าวิชาพ่อเอาบ่ได้เอานำพ่อบ่ได้
เพิ่นบ่ได้ให้บ่คือว่าเราบ่รับ
บ่ พ่อสิบ่อยากรับ เพราะว่าเห็น เห็นมันแบบว่ามันถือแล้วมัน มันแก่โพดทำเพิ่น
อ๋อ
ทำแตกจนตีเจ้าของจนบ่หยุดเนาะบ่รู้จักว่าเจ็บเนาะ
โอ้พอก็มีเส้นดีๆไหม
อ๋อแสดงว่าของเพิ่นแรงติ
ภาพ
ของแรง
พ่อ
ผมถ่ายภาพ
ของแรง
เราเลยบ่อยากเอา
พ่อนี่เป็นแสง แสงสีฟ้าวาบวาบไหม
เอาคือว่าซั่นเนาะบาดนี้
ถ้าเบิ่งเด้อครับเด้อ
มีการมีแสง
มีแสงวาบวาบสีฟ้าฟ้าไหม
เพิ่นเคยมาแบบเป็นแสง เพิ่นเฮ็ดให้แสงเป็นหยัง
แต่ว่าพ่อก็
ครับ
บ่ได้มาสองปีเดะ
ครับ
ค่ะ
จากอันนั้นแล้ว
บ่
นี่หักแต่มาปีนี้อีกจักคิดจั่งใดเดะ
บ่แม่นดวงอันพ่อกับหนูสิมาเจอกันบ่
จักแหล้ว
ก็บ่รู้อันนี้เนาะ เพราะว่าบังเอิญเจอกัน
แม่น
เพราะว่าบ่รู้จักคุณพ่อมาก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะพ่อเนาะ
นั่นแหล้วมันก็แฟนพ่อจั่งใดจั่งขี่รถลงมาอั่นตามที่จริงสิไปหนองน้อยเลยเดะนั่น
ครับ
เอาบ่
ยังขี่รถลงมาจั่งใดมาเบิ่งบัดเอ้าเคยเห็นหน้า
อืม ค่ะ
ไสที่แรกว่ามันอั่น
คุณคุณนาบ่ครับ
เบิ่งแล้วรวยเดะ
ค่ะ
เหลียวเบิ่งหน้า
ค่ะท่านผู้ชม
บัดนั้นเปิดโอ๊ยเจ๊ตังอยู่
เจตังนะคะ
ครับ
พ่อค่ะเอ่อพระนางพญาหงส์ขาวนี่เพิ่นก็ให้มาตลอดเนาะพ่อเนาะ
ให้มาตลอดซุมซุมเขามาเอาทีหลังเขาก็ได้อยู่เดะแต่ว่าพ่อบ่พ่อมาพ่อมันบ่ได้พ่อเลยบ่เอา
บ่ เลยเศร้าเอา
แม่น
เพราะว่าเพิ่นบ่ให้แล้วก็เลยบ่มา
เพิ่น เพิ่นสิบันเว้นคนให้บ่จนว่าเนาะ
ครับ
บัดนี้ก่อนหน้านี้ที่หนูมาหาพ่อนี่พ่อได้ฝันหยังบ่
อั่น
ฝันดีบ่คะ
ฝันบ่
เพราะว่าอยู่ดีๆเฮามาบังเอิญเจอกันเธอเพิ่นอยากให้
เอ้าก็พ่อยังว่าฝันเห็นว่าได้ดาวน์รถเด้มื้อนั้นก่อนก่อนที่
ครับ
ค่ะ
อืม
ก่อนที่พ้อกันน่ะ
ฝันว่าดาวน์รถ
ค่ะ
ฝันว่าฝันว่าได้ดาวน์รถแสนหนึ่งบัดนี้มีคนมาอั่นออก
แสนหนึ่งบ่ครับ ครับ
ค่ะ
ช่วย50,000จั่งว่าบัดนี้
ค่ะ
ว่าพอดีอั่นพี่สาวจะจั่งใดคิดจั่งใด
ค่ะ
ครับอั่นซุมลูกอั่นเพิ่นลูกลูกเขยลูกสาวเพิ่นเป็นครูเพิ่นเนาะ
ค่ะ
มาพามา มาบ่เคยมาหากันจักเทื่อนี่
อืม
พี่สาวนี่
ค่ะ
มีแต่พี่ชายมาซุเที่ยคือพี่สาวนี่มา มามื้อนั้นล่ะแต่ว่าได้ซื้อลอตเตอรี่
ครับ
ได้ซื้อลอตเตอรี่ 82มันก็ฝัน
เป็นเป็นความบังเอิญดีๆเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ว่าได้ดาวน์รถมื้อนั้นเลยแหม
อืมบ่แน่ได้พ่ออาจจะถึกรางวัลนะคะ รางวัลที่พ่อโชว์ให้เบิ่งนะคะ ในคลิปก่อนน่ะ ที่พ่อลอตเตอรี่โชว์ให้นะคะท่านผู้ชม
เออมัน พ่อก็เห็นว่าสิเอา8เอาไว้สิ28แล้วมันหักเห็นแต่82ก็
ค่ะ
มันกลับก็เลยเอาเลยแหม
ค่ะ
สามใบ
วันผีมาเอาก่อนอีกบ่พ่อ
ว่า โอ๊ย
สำหรับมื้อนี้นะคะ พี่น้องคะ
รางวัลที่หนึ่งพ้อก็ผิดตัวหนึ่งก็มีเดะ
ครับ
บอก
บ่แม่นธรรมดาเดะเดี๋ยวนี้
อืม
โอ้ย
แต่ว่าดวงพ้อแต่ว่าผู้ใดก็ว่าคือบ่ไปอั่นนี่แหน่ตามอั่นที่
ทำพิธีขอเพิ่น
ขออั่นนี่ ขออันนั่นแหมขอให้ให้มีโชคลาภมีแต่นี่แรงกล้าขึ้น
ครับ
มันเฉียดมันเสียดายเนาะพ่อเนาะ
แหม แม่น
ค่ะ
พ่อก็บ่อยากไปเฮ็ดไปทำนะ
มื้อมื้อนี้เอ่อเฮามาหาอ่านางพญาหงส์ขาวนี่พ่อพ่อรู้สึกจั่งใดบ่เป็นตาจูบตาเจ้าเป็นตาหยังบ่
มื้อนี้บ่ พ่อก็
คือแต่ก่อนบ่ความรู้สึก
ตูบอยู่เดะ ความรู้สึกตูบกว่าซุเที่ยเดะ
จูบบ่
ตูบ
ตัวเลขที่มากที่สุดคือตัวใดพ่อ
เลขมักที่สุดก็
ค่ะ
ตัวตัวมื้อมื้อนั้นล่ะครับ กับอันใหม่นี่ก็มักอยู่
ตอนที่เห็นตัวนี้
อือ
สรุปตัวเลขโค้งสุดท้ายให้แฟนคลับฟังแหน่ว่ามาเห็นนางพญาแล้วพ่อเห็นตัวใดมักตัวใด
43 สี่ 43 42นี่ล่ะ
สี่สามกับสี่สองเนาะค่ะเนาะ
สี่สามสี่สอง
เออ อันรุ่นกระเทียมมันเป็นลางเนาะ
ค่ะ
หากนั่นเป็นบนแม่นบ่
ค่ะ
อันนั้นไอ้ซื้อถ้าซื้อสามตัวซื้อ614นะ
หกหนึ่งสี่
ครับ
ค่ะ ถ้าสามตัวหกหนึ่งสี่นะคะท่านผู้ชม
ครับ หรือสิอั่นผู้แล้วแต่ผู้คันผู้มักอันนี้เนาะ714ก็ได้614 ก็ได้
อืม นี่ได้หนูจุดถูกมันนี่ได้สี่หนึ่งหก
บ่
แม่น
นั่นล่ะแต่ว่ามันเป็นจั่งซี้ล่ะแต่ว่าพ่ออยากให้ซื้อกลับจั่งซี้แหม
ค่ะ แต่ว่าต้องกลับหัวขึ้นเด้นี่
ให้ เออให้ ให้614จั่งซี้ก็ได้นำนะ
เราก็ต้องเอาเก้าหนึ่งสี่ได้พอ
เออ อั่นอยาก
กลับหัวขึ้นไว้จักหน่อย
ซื้อไว้ก็ได้แต่ว่าพ่อพ่อก็บ่มักปานใดเดะพ่อ
บ่มักขึ้นแม่นบ่
บ่มักเก้าปานใดเดะงวดนี้
อ๋อ แม่นบ่ค่ะอ๋อบ่มักเก่า แสดงว่าเน้นหนักสี่
แม่น
ค่ะ
นี่พ่ออยากให้ซื้อกลับ614มา
อ๋อ
ถ้าเที่ยมันออกตรงตรงบัดนี้
ค่ะโอ้
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขจอมปลวกพญาหงส์ขาวนะครับเนาะถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็เป็นแนวทางเด้อครับ เด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่1มิถุนายน 2565 นะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับ เด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง100%เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับ เด้อครับท่านผู้ชม แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรในท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีและตลอดไป อย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับ เด้อขอให้โชคโชคมันมันๆสวัสดีครับ